ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ผมมาอยู่สวนพี่ตายนะฮะ สวนพี่ตายนี่ได้ทำสารไปสองรอบนะครับทำแต่วันที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับใส่สารไปสี่ลิตรต่อน้ำพันลิตรนะครับแล้วรอบสองที่ผมดูประวัติก่อนครับว่ารอบสองทำไปวันไหนนะครับรอแป๊บ ครับทำสารรอบสองไปวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทำสารห่างกัน ห่างกันยี่สิบวันนะครับทำแต่รอบแรกทำวันที่ สิบสาม สิบสาม กันยายนนะครับแล้วก็มาทำรอบสอง วันที่สี่นะครับวันที่สี่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำรอบแรกนั้นใบค่อนข้างที่จะอยู่ในระยะของที่ใบอ่อนนะใบอยู่ในระยะนี้นะฮะอยู่ใบระยะนี้ส่วนส่วนมากนะครับอยู่ใบใน ของใบระยะนี้นะฮะก็ถือว่า ฉีดเร็วไปนิดนึงนะครับในระยะฝักดาบยังไม่ขี้นะครับพี่ต่ายก็ทำไปก่อนรอบนึงนะครับแต่ถือว่าไม่เสียอะไร นะครับพอมาเข้ามาวันที่สี่นะครับวันที่สี่ใบก็กำลังสวยนะครับอยู่ใบกำลังอยู่ในระยะของใบเพชลาทั้งสวนคือใบสวยมากนะครับก็เลยตัดสินใจกันทำสารไปอีกรอบหนึ่งทำสารรอบสองไปวันที่สี่ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปดใส่สารไปสองลิตรนะครับ สองลิตรต่อน้ำพันลิตร เข้ากับสวนพี่ตายนี่ฉีดสารห่างกันประมาณยี่สิบวัน
นะครับใส่สารไป หนึ่งพัน หนึ่ง ลิตรกับอีกสองร้อยซีซีนะฮะหรือ หนึ่งพันสองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรแต่ฉีดสองรอบนะฮะห่างกันยี่สิบวันนะครับ ครับที่ผมจะพาไปดูใบทุเรียนนะครับว่า หลังจากที่เราฉีดสารไปสองรอบสภาพของใบสภาพของต้นแล้วก็สภาพของรากภายในสวนทุเรียนจะเป็นอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ
นี่ครับใบอยู่ในระยะนี้นะครับที่ผมถ่ายทำให้ดู นี่ฮะทำสารไปสองรอบนะแต่ แต่บางสวนที่ผมลงไปดูแลไปแนะนำอยู่
ก็ให้ทำสารไปรอบเดียว นะครับเพราะว่าใบใบพร้อมนะครับใบพร้อมก็ให้ทำไปรอบเดียวพอแต่ปีนี้จะให้ใช้สาร สี่ลิตรต่อน้ำพันลิตร
แต่การฉีดสารปีนี้นะฮะผมก็แนะนำให้ฉีดฉีดนอกพุ่มในพุ่มเลยนะครับฉีดแบบให้ชุ่มให้ฉ่ำเราคงจะทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่จะให้ดอกนั้นออกมาก่อนนะครับออกมาช่วงที่ ในอากาศอยู่ในช่วงของปลายฝนต้นหนาวเพราะว่า ระยะของปลายฝนต้นหนาวนั้นต้นทุเรียน นะครับหรือภายในสวนทุเรียนของเราเราต้องการดอกที่ชุดใหญ่ให้ออกมาให้เยอะที่สุดนะครับ หลังจากฉีดสารไปแล้ว สะสมอาหารไปได้สามรอบนะฮะสะสมอาหารไปได้สามรอบแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวดู นี่ครับภายในทรงพุ่ม เนี่ยพี่ต่ายก็ได้มาแต่งแขนงแล้วนะครับแต่ยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จ ครับคงใช้เวลาหน่อยเพราะช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะครับ ตกทุกวันแต่ฝนตกไม่ไม่ทั้งวันฮะตกทุกวันนะครับแต่ตกไม่ทั้งวันวันนี้วันที่ผมถ่ายทำนี่ก็ไม่มีฝนฮะวันนี้ฝนไม่ตกแต่แต่เช้าเลยไม่มีฝนถือว่า โชคดีไปนะครับสำหรับชาวสวนนะครับที่ได้มีการฉีดยามีการใส่ปุ๋ย มี มาทำในสิ่งที่ทำไม่ได้นะครับที่ฝนตกวันนี้คงจะทำกันเต็มที่เลยนะครับ การลงทุนสวนทุเรียนถามว่าเราจะลดต้นทุนไหม คงจะคงจะไม่ได้ลดต้นทุนนะครับคงจะทำเต็มที่เพื่อที่ให้ต้นทุเรียนนั้น มีการสะสมอาหารได้ดีครับทำใบหนึ่งใบสองนะฮะการดูเรื่องโรคพืชโรคแมลงให้ดีนะครับผมคิดว่าเราดูแลดีขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นการลดต้นทุนแล้วนะครับและการลดต้นทุนที่ดีที่สุดเรา เราจะต้องทำให้ทุเรียนออกดอกให้เยอะที่สุดในช่วงที่ฝนทิ้งช่วงหรืออยู่ในช่วงของปลายฝนต้นหนาวนะครับเพราะว่า ดอกชุดแรกนั้นค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับเพราะว่าดอกชุดแรกนั้นจะออกมาจะเป็นออกดอกเป็นดอกชุดใหญ่เลยนะครับภายทั้งสวนคือจะออกเยอะที่สุด นะฮะ ถ้าเราไปสะสมอาหารช้าหรือเตรียมความพร้อมของต้นมาช้าเวลาก็จะหนีเราไปเรื่อยๆเวลาก็จะทิ้งเราไปเรื่อยๆ นะแล้วช่วงนั้นเราเราก็ต้องมาลงทุนเพิ่มอีกเพื่อที่จะให้ทุเรียนนั้น ติดดอกนะครับ การติดดอกแล้วเราจะต้องมาทำให้ติดผลอีก และการลดต้นทุน ในการที่ทุเรียนอยู่ในช่วงของหัวเลี้ยวหัวต่อ ที่กำลังจะอยู่ในช่วงของดอก อ่าดอกหอม จนถึงดอกบานจนจนระยะห่างแย้นะฮะจะมีการฉีดยาฉีดปุ๋ยค่อนข้างที่จะบ่อย นะฮะเพราะว่าหนึ่งจะมีเรื่องของเพลี้ยไฟนะฮะเข้ามาทำลายดอกทุเรียนของเราในช่วงดอกบาน
ครับหลังจากที่ฝนทิ้งช่วง อากาศแห้งแล้งนะครับ
จะมีไรแดงอีกนะครับที่จะเข้ามาทำลายใบทุเรียนของเรา เพราะฉะนั้นฮะการดูแลสวนนะครับการลดต้นทุน ผมก็ไม่รู้ว่าเราจะลดอย่างไรดี ยาถูกเกินก็เอาไม่อยู่นะยาแพงเกินเราก็สู้ไม่ไหว นะครับฉีดยาเดือนฉีดสักสองหนเราก็คุมเพลี้ยคุมหนอนไม่อยู่ เพราะฉะนั้นนะครับเราเอาปรับสมดุล ปรับสมดุลความคิดของเราเพื่อที่จะมาปรับประยุกต์ใช้ภายในสวนของเราเพื่อที่ไม่ให้ต้นทุเรียนของเรานั้น แมลงเข้ามาทำลายโรคพืชไม่ว่าจะเป็นโรคเชื้อราไฟทอปเทอร่าฟิวซาเรียม ราใบติดราสนิมราจุดสลาย นะฮะ เพลี้ยไฟ เพี้ยไก่แจ้เพี้ยจักจั่นนะฮะหลายเพี้ยนะครับเพราะการลดต้นทุนนั้นมันเห็นทีจากค่อนข้างที่จะยากมีแต่เราจะทำให้ต้นทุเรียนของเรานั้น ปลอดภัยจากโรคต่างๆนั้น ให้ได้นะครับถ้าเราดูแลดีปัญหาจัดการดีโรคต่างๆคงจะไม่มีมา นั่นก็คือการลดต้นทุนที่ดีที่สุดแล้วนะครับในแนวคิดของผมนะฮะในแนวคิดของผม ก็นะลองทำดูว่าการลดต้นทุนแล้วแบบไหนมันถึงได้ดีนะได้ดอกออกมาดีติดลูกออกมาดีผิวพรรณตามที่ตลาดต้องการถ้าท่านทำแล้วลดต้นทุนได้แล้วนะครับแล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีด้วยได้ต้นทุเรียนที่ดีด้วย ก็อย่าลืมทำทำคลิปออกมาหรือทำคอนเทนต์ออกมา หรือเล่าเรื่องประสบการณ์ ให้ฟังนะครับ เราก็จะได้ไปประยุกต์หรือไปปรับใช้กันเพื่อเป็นแนวทางนะฮะเป็นเป็นวิทยาทานให้กับคนที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของการทำสวนแบบลดทุนแบบจริงๆจังๆนะครับ
เนี่ยเนี่ยนะคะจะมาอะไรเนี่ยแต่ฝนมันเยอะ
อ่ะ ใช่มันเลยจะกลายเป็นใบแล้วเดี๋ยวมันก็มาเป็นดอก
มันเลยเป็นใบอืม
มันกลายหมดเลยนะ
นะคะ
แต่ข้างบนอ่ะขาวหมดแล้ว
เขาให้ออกต้นนี้ก็ออกกิ่งจะออกเต็มเลยเนี่ย
เต็มไปหมดเลยนะ หนูไปไล่กิ่งมันหรือเปล่าไล่ต้น
โอ้ยต้นนี้ถึงที่เยอะ
เล็ก
ดูสิเนี่ย
ขาว
อยากออกนะแต่ฝนมันเยอะ
เออ เริ่มมาแล้วเนาะ
อืมเขาจะไล่มาจากข้างบนก่อนแต่หนูกลัวข้างล่างล่างนี้มันจะไม่ออกให้อะสิ พอข้างบนมาปุ๊บก็จะ ข้างล่างไล่ไม่ลงไม่ลง
ต้นนี้ก็เยอะ แยะ
ใช่ฝนเยอะตกอย่างเยอะเลยนะไม่ได้ตกน้อยๆไม่ตก อยู่ที่เป็นครึ่งชั่วโมงจุดชั่วโมง มีการเนี่ยต้นเนี่ยที่จะแห้งมันอ่ะ เรือว่าตา แม่น่ะไข่ปลา ตาโอ้ย มีความไม่ไหลเลยก็ ค่ะ มีความมีความไม่ไหล มา